Hey guys.
เนื่องจากไวรัส COVID-19 สร้างความปั่นป่วนในโลกภาพยนตร์ทำให้มีภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่กำลังเตรียมเข้าฉายในช่วงนี้ต้องเลื่อนการฉายออกไปมากมาย และนี่คือบางส่วนของภาพยนตร์ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ครับ A Quiet Place Part 2 ภาคต่อของหนังระทึกขวัญสุดฮิตปี 2018 กำกับโดยจอห์น คราซินสกี้ นำแสดงโดยเอมิลี่ บลันต์ เรื่องราวสืบเนื่องมาจากเหตุสยองที่เกิดขึ้นที่บ้าน ตอนนี้ครอบครัวแอบบอตต้องออกมาเผชิญหน้ากับความกลัวในโลกภายนอก ล่าสุดหนังยังไม่มีกำหนดวันฉายใหม่ครับMULAN ภาพยนตร์ live action จากวอลต์ดิสนีย์เรื่องล่าสุด นำแสดงโดยหลิวอี้เฟย เรื่องราวของฮัว MULAN ลูกสาวคนโตของนักรบผู้ทรงเกียรติ ต้องก้าวมารับหน้าที่แทนพ่อผู้เจ็บป่วยของเธอ ด้วยการปลอมตัวเป็นชายหนุ่มที่ชื่อฮัวจุน เพื่อเข้าร่วมกองทัพในการป้องกันประเทศจากผู้รุกราน ล่าสุดหนังยังไม่มีกำหนดวันฉายใหม่ครับ THE NEW Mutants ภาพยนตร์จากแฟรนไชส์ X-Men เรื่องล่าสุด นำแสดงโดยอัญญาเทเลอร์จอย กับเรื่องราวของกลุ่มมนุษย์กลายพันธุ์วัยรุ่นที่จบการศึกษาจากโรงเรียนของชาเซเวีย ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องผจญภัยทั่วไปแล้ว พวกเขาก็ยังต้องรับมือกับปัญหาวัยรุ่นในขณะเดียวกัน หลังจากที่เลื่อนฉายมายาวนานตั้งแต่ปีที่แล้ว ล่าสุดเพราะ COVID-19 ก็ทำให้หนังต้องเลื่อนอีกครั้ง โดยยังไม่มีกำหนดวันฉายใหม่เช่นกันครับ Peter Rabbit 2 The Runaway ภาพยนตร์ภาคต่อในรูปแบบคนแสดงผสมเทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิก ที่สร้างบรรดาสัตว์หลากหลายชนิดขึ้นมาได้เหมือนจริงที่สุดเคล้ากับบทเพลงและลีลาการเล่าเรื่องแบบน่ารักน่ารัก เรื่องราวของเจ้ากระต่ายแสนซนที่จะกลับมาสร้างความป่วนไร่อีกครั้งนำแสดงโดยโดนัลด์ กลีสันและโรสเบิร์นล่าสุดหนังมีกำหนดฉายใหม่ในสหรัฐอเมริกาวันที่ 7 สิงหาคมนี้
Taillight.
Trolls World Tour กลับมาอีกครั้งกับภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทุกคนตกหลุมรัก ให้เสียงโดยทีมพากย์ชุดเดิม นำโดยแอนนาเคนดริก จัสติน ทิมเบอร์เลก เมื่อโลกตกอยู่ในความเสี่ยง ป๊อปปี้ แบรนช์ และเหล่าผองเพื่อน จึงต้องออกเดินทางไปยังดินแดนโทรลเผ่าอื่นๆ ในการรวมเหล่าโทรลเข้าด้วยกัน เพื่อต่อต้านโทรลวายร้ายที่กำลังเตรียมทำลายล้างพวกโทรลก่อนจะสายเกิน ล่าสุด Trolls World Tour มีกำหนดฉายใหม่ในสหรัฐอเมริกาวันที่ 10 เมษายนนี้พร้อมกับให้บริการรับชมทางออนไลน์ผ่านระบบ VOD หรือ Video on Demand ควบคู่กับการฉายในโรงด้วยครับ No Time to Die ภาพยนตร์เจมส์บอนด์ตอนล่าสุด ซึ่งเดินทางมาถึงตอนที่ 25 แล้ว และจะเป็นตอนสุดท้ายของ Daniel Craig ในบทบาทสายลับ 007 เรื่องราวของเจมส์บอนด์ที่ได้เลิกรับใช้ทางการและกำลังดื่มด่ำกับชีวิตที่แสนเงียบสงบในจาเมกา แต่ช่วงเวลาสงบสุขของเขาช่างแสนสั้น เพราะ CIA เพื่อนเก่าของเขาได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลือ กับภารกิจในการช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกลักพาตัวไป ที่กลับกลายเป็นเรื่องร้ายแรงเกินกว่าที่คาดคิด และนำบอนด์ไปสู่ร่องรอยของวายร้ายลึกลับที่มีเทคโนโลยีใหม่สุดอันตรายเป็นอาวุธ ล่าสุดหนังมีกำหนดฉายใหม่ในสหรัฐอเมริกาวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ Black Widow หนังฉายเดี่ยวของฮีโร่ตัวแม่ เปิดจักรวาล Marvel Phase 4 เรื่องแรกเสมือนจิ๊กซอว์ที่จะเติมเต็มจักรวาลให้สมบูรณ์ กับภารกิจล้างอดีตครั้งสำคัญของนาตาชาโรมานอฟ รับบทโดยสกาเลตโจแฮนสัน เสริมทัพด้วยนักแสดงหญิงระดับแถวหน้าอย่างเรเชลไวส์และฟลอเรนซ์พิวชล่าสุด หนังยังไม่มีกำหนดวันฉายใหม่ครับ Fast and Furious 9 หนังภาคที่ 9 ในแฟรนไชส์ Fast and Furious นำแสดงโดยวินดีเซล มารับบทเป็นดอมโดมินิกทอเรตโต ผู้ต้องเผชิญหน้ากับตราบาปในอดีตของตัวเอง หากเขาต้องการจะปกป้องชีวิตของคนที่เขารักมากที่สุด โดยมีทีมนักซิ่งของดอมกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อหยุดการทำลายล้างโลกโดยเจคอบน้องชายของดอมนั่นเอง ล่าสุดหนังมีกำหนดฉายใหม่ในสหรัฐอเมริกาปีหน้า วันที่ 2 เมษายน 2021 เลยครับ